เดือนผ่องเพ็ญเด่นฟ้า กลิ่นหอมผกาโบกโบยมารำเพยกลีบงามน่าชมลมพัดชื่นเชยหอมเย็นสุดเอ่ยกลิ่นเอ่ยเหมือนนวลแก้มนา
ดิฉันขอย้อนถึงบันทึกนะคะที่บอกว่าในเช้าวันเปลี่ยนแปลงการปกครองท่านได้สั่งเสียไว้กับท่านผู้หญิงบุญหลงพลพยุหเสนาว่าหากทำการไม่สำเร็จและต้องประสบภัยถึงแก่ชีวิตแล้วขอให้คุณหญิงจงเป็นพยานแก่คนทั้งหลายว่าการที่คิดเปลี่ยนแปลงการปกครองแผ่นดินครั้งนี้ไม่ได้หมายจะช่วงชิงเอาราชบัลลังก์หรือคิดจะล้มราชบัลลังก์แต่อย่างใดความมุ่งหมายจำกัดอยู่แต่เพียงว่าให้องค์กษัตริย์อยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญและให้มีสภาการปกครองแผ่นดินเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ผู้น้อยและประชาราษฎรได้แสดงความคิดเห็นในราชการบ้านเมืองบ้างและฝากให้เลี้ยงลูกให้เป็นคนดีด้วยตรงนี้เนี่ยใครได้รับการถ่ายทอดความบอกเล่ามายังไงบ้างคะ
ผม แล้วก็พี่ทุกคนนะพงแก้วก็น่าจะทันจากคุณแม่
ค่ะ
นะว่าก็คุณแม่เล่าให้ฟังว่าคุณพ่อได้สั่งไว้อย่างนี้ อย่างที่เขาบอกว่า
อืม
สามีจะทำอะไรที่เป็นเรื่องลับเนี่ยภรรยาจะไม่รู้
อืม
แต่คุณพ่อไม่ใช่
อืม
คุณแม่รู้ทุกอย่าง
ค่ะ
นะ แล้วก็ คุณพ่อก็ เดินออกไป คือสมัยนั้นนะถ้าเผื่อไม่สำเร็จ
อืม ค่ะ
ผมก็คงไม่ได้เกิดนะพวกผมก็ไม่ได้เกิด
อืม
เพราะเจ็ดชั่วโคตร
ค่ะ
ไม่มีนิรโทษกรรมเหมือนสมัยหลังๆ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านทำไป ด้วยความมุ่งมั่นปรารถนา
อืม
ที่จะให้ ประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในระบอบของระบอบประชาธิปไตย
ท่านก็ดำรงตำแหน่งนายก3สมัยแล้วก็มาเป็นรัฐมนตรีอีกหลายกระทรวงแล้วถึงได้กลับมาอีก2สมัยได้รับการถ่ายทอดเป็นยังไงคะการสภาพการเมืองในช่วงนั้นนะคะ
ก็ได้รับคำบอกเล่าจากคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
ก็คือไม่มีงานอะไรที่ไม่เป็นอุปสรรค
อืม
ที่ไม่มีอุปสรรค
อืม
มีอุปสรรค แต่คุณพ่อก็ไม่ย่อท้อ
ค่ะ
แล้วก็สอนลูกๆทุกคนด้วย
อืม
นะจน ผมมาเอามา ใช้ว่า มนุษย์เนี่ยเกิดมาเนี่ย ถ้าเผื่อเป็นมีความสุขสบายก็ไม่ใช่ชีวิตมนุษย์แล้ว
อืม
นะ
อืม
ชีวิตที่เขาให้เกิดมาเพื่อให้มาพบอุปสรรคแล้วก็ฟันฝ่าไป